สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet พระเครื่อง ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับ อาจจะเคยเห็นพระพุทธรูปปางนาคปก หรือพระปรางสมาธิทรงพญานาค ตามวัดวาอารามต่างๆ หรือว่าตามศาสนสถานต่างๆนะครับ แต่หลายคนครับอาจจะยังไม่รู้ที่มาที่ไปหรือประวัติความเป็นมาอีกทั้งพุทธคุณของพระพุทธรูปปางนาคปกนี้ และวันนี้ครับช่องของเราจะขอนำเสนอเรื่องราวประวัติความเป็นมาอีกทั้งพุทธคุณของพระพุทธรูปปางนาคปก หรือพระปางสมาธิทรงพญานาคนั่นเองครับ ในสมัยพุทธกาลนั้นนะครับ ยังมีพญานาคตนหนึ่งที่มีนามว่าพญามุจลินทนคราช ซึ่งเป็นมูลเหตุให้เกิดพระปางนาคปกที่มีพุทธลักษณะงดงาม สง่า และมีความสำคัญอย่างยิ่งในทางพระพุทธศาสนา โดยในพระพุทธประวัติได้กล่าวไว้ว่าพญามุจลินทนคราชนั้นได้อาศัยอยู่ณสระโบกขรณี ซึ่งอยู่ใกล้กับต้นจิกที่เป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ใต้ต้นไทรมาเป็นเวลาเจ็ดวันแล้ว ก็ได้ย้ายมาประทับที่ใต้ต้นจิกครับ แต่ณขณะนั้นเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นและตกหนักตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน พญามุจลินได้ทราบเหตุการณ์ดังกล่าว จึงได้ออกจากสระและได้แลเห็นบุรุษผู้หนึ่งที่ได้นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นจิก ซึ่งมีลักษณะงดงามเปล่งปลั่ง ซึ่งพญามุจลินนั้นก็รู้ได้ทันทีเลยว่า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นแน่ ที่เสด็จมายังวิมานของตน จากนั้นครับพญามุจลินจึงได้เข้าไปขดกายได้เจ็ดรอบ และแผ่พังพานอันใหญ่โต เพื่อกันฝนและกันลม รวมทั้งป้องกันเหลือบ ยุง ลิ้นไหล ไม่ให้ไต่ตอม และเมื่อฝนหยุดตกครับ พญามุจลินทนคราชจึงได้คลายตัว และจำแลงกายเป็นบุรุษรูปงาม น้อมถวายอัญชลีแก่พระพุทธองค์ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้า เมื่อชาวบ้านได้ทราบถึงเหตุการณ์ดังกล่าว จึงได้สร้างพระพุทธรูปขึ้นมา เรียกว่าปางนาคปรก หรือพระปางสมาธิทรงนาคราช ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ซึ่งพุทธคุณของพระปางสมาธิทรงนาคราชคือ ผู้ที่ห้อยบูชาจะมีจิตใจและมีสมาธิมีสติดีเป็นเลิศ อีกทั้งจะช่วยป้องกันสิ่งเลวร้ายได้ตลอดกาล และยังเป็นวัตถุมงคลในด้านเมตตามหานิยม อีกทั้งยังเป็นวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความคงกระพันชาตรีอีกด้วย และยังมีพุทธคุณในด้านการแก้ กันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ปกป้องคุ้มครองผู้ที่บูชาให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง พญานาคนั้นจะช่วยในเรื่องของการเงินหมุนเวียนครับ อีกทั้งยังช่วยเรียกทรัพย์รับโชค และอุดมไปด้วยโชคลาภสมบูรณ์พูนสุขเป็นอย่างยิ่ง ทำให้คนรักใคร่เมตตา เกิดความชุ่มกายสบายใจ หนุนชีวิตหนุนดวงไม่ให้ตกต่ำ ส่วนด้านหลังนั้นนะครับ ผมจะเป็นบ่วงนาคบาศสี่ทิศ ความเชื่อนะครับ นาคบาศสี่ทิศนั้นจะประทานความร่ำรวย จะทำให้มีโชคลาภ มีเงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะมาทางทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก เรียกได้ว่ามาอย่างทุกหนทุกแห่งเลยทีเดียว ซึ่งจะทำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่อับไม่จน มีพลังก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ แก้ไขปัญหาได้อย่างลุล่วงเลยทีเดียวครับ และยังประทานพลังอำนาจลึกลับที่จะช่วยให้ผู้ที่บูชา แคล้วคลาดปลอดภัยเกิดปาฏิหาริย์ต่างๆในชีวิต ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะสั่งซื้อบูชา พระปางสมาธิทรงนาคราชของร้านวรันทรเรานะครับ ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้ามาอย่างลิงก์ใต้คลิป เพื่อประกอบการตัดสินใจ สามารถดูรูปภาพเพิ่มเติม และอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะพูดคุยกับเราโดยตรง ท่านนั้นสามารถที่จะติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะเลือกชมสินค้าอื่น สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายให้ท่านได้เลือกสรรเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้หมดเวลาแล้ว ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้การพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าของร้านเรานะครับ วันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ